กรรมใดที่คิดจะก่อหยุดซะเถอะ มันไม่คุ้มกับการที่จะลงไปเวียนว่ายอยู่ในนรกนะ
โอ๊ย เนาะ ฟังแล้ว เพลียจังเลยอะค่ะ งั้น หนูขอไปนอนพักที่กุฏิของหลวงพ่อได้ไหมอะ
โยมไม่ได้ตั้งใจฟังที่อาตมาเทศเลย คิดจะบ่อนทำลายพุทธศาสนาตายไปก็จะกลายเป็นเปรตไม่รู้อีกนานเท่าใดนะ
หลวงพ่อก็พูดไปใครเขาจะไปทำลายพระพุทธศาสนาล่ะคะ
โยมที่จะทำอะไรหยุดซะเถอะนะ
หลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อไม่ยอมให้หนูไปนอนที่กุฏิเนี่ยหนูจะตะโกนว่าหลวงพ่อลวนลามแล้วนะ
ในโบสถ์นี่มีกล้องวงจรปิด ถ้าโยมทำอะไรลงไป คลิปจะประจานตัวโยมเองนะโยม
จริงเหรอหลวงพ่อ ไหนอะ ไหนอะกล้อง กล้องไหนหลวงพ่อกล้อง
เพราะว่าโยมจะเสี่ยง
โอ๊ย เสียเวลา เอาคืนมาเลยเสียดาย เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าขัดศรัทธาญาติโยมได้ไง อดของดีนะเนี่ย
ทำกับพระแบบนี้บาปหนักนะโยม
เอาเหอะหลวงพ่อให้ตายก่อนแล้วค่อยว่ากัน